ไปหลายรุ่นแล้วเนาะแล้วก็
ใช่ใช่คนชอบด้วย
วันนี้เขาก็ ขนมาเยอะเลยทีเดียว
ตัวนี้น่าจะเป็นรถอะไร รถนำเข้านะ บี อาร์จี
ใช่ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นเป็นรถใหญ่นิดนึงเนาะแล้วก็
อืมอุ้ยเสียงอะไรครับนั่น
ตรงนี้จะเป็นโซนของ บี อาร์ จี Group นะครับ
รถตู้นั้นเลย
ใช่
อ๋อ เราไปด้านนู้นดีกว่า
อ่าเราเลี้ยวไปนิดนึง
แล้วก็
สังเกตว่าวันนี้มันเป็นอ่าวันที่แต่ละแบรนด์เนี่ยเขาเอารถมาค่อนข้างครบเนาะ
อืม ใช่ วันนี้คนเยอะนะ
ใช่
วันแรก
ครบกว่าครบกว่างานที่แล้วอีกงานที่แล้วนี่งานอะไรนะ
อย่าอ้างอิงครับ อย่าอ้างอิงครับ
อ๋อไม่ไม่เอ่ยชื่องานแล้วกันแต่เรียกว่าครบครบกว่างานที่แล้ว
งานเร็วๆเลยสักอย่างอะนะ
อ่าใช่อันนี้ก็ไอออนนะครับไอออนก็มาเพียบเลย
นี่นี่คันนี้คันนี้ไฮไลท์เลยนี่ Hyper เอชที
อ่า
นะครับ
ใช่ เราก็ดูกันไปหลายรอบแล้ว
อ่า
ขวามือนี่ก็ บี วาย ดี นะครับ
ซิลนะครับ นั่นไปลองขับดูเหมือนกัน
ใช่ เป็นไงบ้าง
ใช้ได้นะ